Me Tiago. I don't know who's Margot. I just hit this lotto.
นัตตี้ช่อง NutChen Channel วันนี้พี่เชนยังไม่ได้ตื่นนะคะ ทุกคนเราจะมาแกล้งอะไรมัน แต่ว่าตอนนี้เราจะมา ทำกับข้าวกันก่อนจ้า อันนี้นะก็ทำแกงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน อุ้ยร้อนทุกคน โอ้ย ร้อนมาก อ๋อ โอ้ยร้อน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  โอ้ยต้องจับหูนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆ แล้วเราก็จะเป็นแม่บ้านล้างจานจ้า นัดหุงข้าวแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็หุงข้าวแล้ว แล้วเราก็จะล้างจานกันนะคะ ทุกคน แล้วพอเราล้างจานเสร็จแล้วเราก็จะไปแกล้งคนนี้ก็เป็นจานที่เราจะล้างกันนะคะ
พี่เชนกันจ้ะ
ทุกคนวันนี้เราจะเป็นแม่บ้านแบบเป็นเด็กดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวล้างจานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปแกล้งพี่เชนกัน
ทุกคนคะตอนนี้นะก็ล้างจานใกล้จะเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะแกล้งอะไรพี่เชนรอดูกันนะคะ
จะอุ้ยนัตตี้อย่านะอย่านะโอ้โหเดี๋ยวดูนะคะว่าตอนนี้นะก็ล้างจานเสร็จแล้วนะคะ
น่าจะโดนอะไรมั่งนะคะ
ทุกคนแล้วนะจะมีแผนร้ายก็คือ จะมาวางแผนกันก่อนว่าจะแกล้งอะไรพี่เชนดี เพราะว่า ไม่มีอะไรให้แกล้งเลย หรือว่าเราจะ ไปตดเหรอ เพราะพี่เชนมันนอนหลับอยู่เพราะมันตดไม่ออกเพราะเพิ่งขี้ไป
เราไปตดดีไหม
หรือว่าเราจะ อ๋อ ลืม ทำยังไงก็ได้ให้ปากเราเหม็นเพราะพี่เชนแบบมันหยะแยงมันชอบหยะแยงเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน ว่าของในตู้เย็นเรามีอะไรมั่ง นี่ไง ของที่เราว่ามันต้องเหม็น หัวหอม <laughs> หัวหอม <laughs> สิ่งที่ลืมไม่ได้ของคนภาคใต้ คือ <laughs> ปลาร้าเหรอ โอ้ไม่ใช่ โอ้โห กะปิ พี่เชนมันไม่ชอบกะปิกับปลาร้านะคะทุกคน แล้วเราจะเอาอันนี้ทำให้แบบ มันเหม็นเหม็นปาก <laughs> นัตตี้มันคิดได้ไงเนี่ย โอ้โห พระเจ้าจอร์จแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ทุกคนคะอันนี้ก็จะเป็นกะปินะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะมีหัวหอมค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็อย่าลืมกระเทียมที่ทำให้มันแบบฉุนฉุน
วินัตตี้มันพูดดังจัง ไม่เป็นไรมันนอนหลับอยู่มันแบบปิดห้องอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกะปินะคะ อันดับแรกนะคะ นัทก็ จะทำให้ตัวเองแบบตัวเองป่วยอะไรอย่างนั้นเลยทุกคน แล้วเราจะมีน้ำอันนี้ทาปาก เพื่อแบบ เฮ้ยฉันป่วยฉันแบบปากม่วงอะไรอย่างเงี้ยเลยทุกคนโอ๊ยแค่คิดก็สนุกแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราจะอันดับแรกนะคะ เราจะกินแบบ ไอกระเทียมก่อนนะคะ ทุกคน เฮ้ยกินจริงเลยเหรอนะ เออ What the นัตตี้ ลีลาไป อ้ายเผ็ด จะแกล้งใครกันแน่เนี่ยนัตตี้ อ๋อ เผ็ด เอากระเทียมมา ใส่เลย หัวหอม มันเผ็ดทุกคน แล้ว ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ แดงๆกะปิ กะปินี้แบบ เอา กินมา เดี๋ยวเราจะทาฟัน เดี๋ยวเราจะเอากะปิไว้แบบ แต่ตรงนี้ ให้กะปิมันขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วเราจะเอา กระเทียมที่เราบดไว้นะนี่กระเทียมที่เราบดไว้ ยีเข้าไป ทีนี้แหละของแท้ น้ำ ทาค่ะ ทาเหมือนเราไม่สบายอ่ะ <laughs> เหมือนแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นัตตี้นะคะทุกคน
ไปแกล้งพี่เชนกัน
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแบบตั้งกล้องไว้นะคะทุกคน นอนอยู่นะคะ นอนอยู่นะคะทุกคน เราจะตั้งตรงไหนดีอะกล้อง หลวง เราร้อนนะไงหลวง หลวง
อะไร
ขอมือหน่อยจ้า เจน หันมา
ไอ้เลยนะ
อะไรเราไข้อยู่ จะดูปากเราจ้ะ เจ็บ ทุกคนดูไปเจอกัน จะเป็นอะไร มานี่ มาแล้วหลวง ทุกคนเห็นตุ๊กแกไหมคะทุกคนเห็นตายตาย ตาย เจ๊
เออ ใช่นะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ทุกคนดูพี่เจมันร้
มาถามพี่เจนนะคะว่ามันรู้สึกยังไงบ้างที่ว่าเรา
องบอกรักเรา
เอ๊ะ
แกล้งมัน
ไปก่อนก่อน
เธอ เธอ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างที่ว่า ที่เรารักเธอเรารักเธอเราค่อยรู้ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่า
แบบนี้
อ๋อฉันรักเธอ ฉันรักเธอ รู้สึกยังไงบ้างคะเอาบอกความรู้สึกก่อน
มันไม่ดี แค่นี้ต้องชำระ
ทุกคนพี่เจมันจะแกล้งเราอีกไหมเนี่ยวันนี้นะคะทุกคนนัทก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดติดตามให้นัทด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากให้นัททำคลิปใหม่ๆออกมาหรืออะไรก็ตามแล้วก็ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ใช่หลวง เรานั่งอยู่ จ้า เธอตีเราเจ็บยังทุกคนค่ะพี่เชนมันเหม็นปากแล้วค่ะทุกคนตกลงเราทำภารกิจสำเร็จแล้วถ้าใครชอบนะคะก็กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย